หนูทำปัง
คลิปนี้ยาวประมาณสามวันนะคะ ฉันหยอกจะเธอ <laughs> ฉันใช้เวลาสามวันสี่วันห้าวันนะคะกว่าฉันจะตัดได้เพราะว่าดิฉันเป็นไข้ค่ะแน่นอนว่าเห็นปลาขนาดนี้ดิฉันจะต้องมาที่ตึกแหไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
ดิฉันมาที่อควาเรียมบางแสนนะคะทุกคนค่ะกลับปลาประมาณ
ค่ะ
สองพัน ชนิดปลาเหรอเปล่าคนเยอะแยะมากมายโอ้โห
นะคะ
คนเยอะกว่าปลาทุกคนค่ะฉันก็เลยไม่สามารถถ่ายออกไปข้างนอกได้เพราะว่าคนประมาณแปดแสนนะคะแล้วก็เด็กอีกประมาณหนึ่งล้านคนที่อยู่อควาเรียมบางแสนนะคะดิฉันก็เลยเลือกถ่ายกับคนขับรถแทนนะคะแล้วก็นี่ค่ะบรรพบุรุษของเรา
ดิฉัน
ไม่ใช่นะคะ <laughs> นี่คือซากวาฬอะไรสักอย่างหนึ่งเราลืมชื่อมันแล้วหลายวันเกินคุณพี่ดิฉันลืมทุกท่านรู้ไหมตอนนี้ดิฉันนั่งพากอยู่ที่หน้าบริษัทดิฉันนะคะ
หลาย และทุก
เออใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เพราะว่ามาตั้งแต่หกโมงเช้าขออนุญาตทุกท่านในคลิปด้วยแม้ทุกท่านจะไม่ได้อนุญาตนะคะ
เขา
ดิฉันถ่ายไปไหนก็จะติดคนไปทั่วไปเรื่อยเลยนะคะถ้าจะบอกว่าเอออย่าถ่ายติดคนอื่นคุณพี่ แสนหนึ่งจริงๆไม่เกินจริงนะคะดิฉันไม่มีที่จะเดินแล้วตอนนี้แล้วก็ตัดภาพมาที่ปลาเลยนะคะตัดแบบง่ายๆเพราะว่าเราถ่ายแต่ปลาได้อย่างเดียว <laughs> แพนออกไปข้างนอกไม่ได้เลยคุณพี่ถามว่าทำไมภาคคุ้นๆเหมือนช่องช่องหนึ่งเลยนะคะใช่ค่ะจากสถานีข้าวกล่องเองหยอกนะคะ <laughs> ดิฉันชื่นชอบในการพากย์ของพี่เขามากนะคะเออมันจอยเกินและนี่นะคะแมงกะพรุนนะคะแมงกะพรุนเล็กนะคะก็คือมันมีไฟเนาะอ่ะจริงๆมันคือไฟที่เขาเปิดให้นะคะ
ทุกคนค่ะ
ความจริงแล้วนะคะดิฉันก็พยายามที่จะถ่ายกับน้องป่าแต่ว่าไม่สามารถจริงๆแล้วก็ตัดภาพมาที่คนขับรถดิฉันนะคะ พยายามเหลือเกินที่จะเลียนแบบปลากูงงทำไปทำไมเขาบอกว่าเขาอยากเป็นปลานะคะทุกคนค่ะเอองงเหมือนกันมนุษย์เงือกเหรอหรือจะเป็นปลาอะไรปลานีโม่อันนี้คือปลาอะไรปลาเข็งบอกถ่ายไปเรื่อยค่ะเพราะว่าดิฉันไม่เห็นป้ายชื่อด้วยซ้ำนะว่ามันคือปลาอะไรแต่ว่าปลาตัวนี้หน้าตาแปลกๆนะคะทุกคน เออมันกินอาหารแบบดูดเอาหรือเปล่างงนะคะแล้วก็ไปถ่ายเอาปลาอะไรปลาคล้ายๆปลาม้าลายดิฉันก็เลยประทับจิตนะคะ เลยก็ถ่ายติดมาว่าเออคล้ายๆกับปลาที่เราเคยเลี้ยงนะคะปลาไม้ลายแต่ความจริงแล้วคือปลาอะไร ดิฉันก็ไม่ทราบ เพราะว่าดิฉันก็คือไม่เห็นป้ายเพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ตัดภาพมาที่อันนี้ดิฉันมั่นใจมากว่าคือปลาการ์ตูนนะคะคิดว่านะแล้วก็เป็นดอกไม้ทะเลคิดว่านะคะมันก็ขยับจุบจิบจุบจิบน่ารักนะกระจุกกระจิกนะคะมันปลาแบบในฝันนะที่แรกที่ฉันเรียกว่าปลานีโมก็คือไม่มั่นใจว่ามันคือปลาเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าทางเรานั้นไม่ได้เน้นความรู้อะไรเลยนะคะเราเน้นไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็มาถึงตรงนี้ค่ะทุกคนเออมาดูนะคะเจ้าหน้าที่กำลังให้อาหาร น้องปลาแล้วก็น้องสัตว์น้ำต่างๆนะคะแต่ว่า เรานั้นไม่สามารถที่จะเดินผ่านไปได้ทุกคนค่ะ เพราะว่าคนก็อย่างที่บอกนะคะ รอบที่สามแสนก็คือคนประมาณหนึ่งล้านคนอยู่ในอควาเรียมนะคะทุกคนค่ะ ก็คือถ่ายมาได้แค่นี้เพราะอะไรคะ ดิฉันเบียดไปไม่ได้เลยนะคะนี่อันนี้คือดิฉันซูมแล้วนะคะ ซูมประมาณแบบสิบเท่านะ ซึ่ง iPhone ซูมได้ประมาณสามเท่าเนาะ แต่ดิฉันซูมได้สิบเท่านะ โอ้ ทุกคนดูสิคะ ดิฉันอยู่ไกลมากๆเลย ดิฉันซูมเอานะคะ เรื่องตู้ปลาก็คือมีขนาดเล็กกระจิ๋วหลิวมาก <laughs> มาดูน้องดูสิคะทุกคนค่ะ มันน่ารักตะมุกก็มีน้องกินแล้วก็น้องก็คายออกมานะ น้องเป็นเด็กอมข้าวนะ กินแล้วก็อมข้าวแล้วก็คายออกมานะทุกคนค่ะ แล้วเราก็มาที่อควาเรียมใหม่กันเลย อควาเรียมนี้ก็คือสร้างขึ้นใหม่ก็คือเชื่อมทางกันนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือคนขับรถดิฉันบอกว่า หง่อมแล้วไม่ไหวนะคะ มันอ่อมแล้วนะคะ ทุกคนเดินจนขาลากแล้วนะคะ แล้วก็ถึงอควาเรียมใหม่ทุกคนค่ะ เออเขาทำ feel แบบไอ้อยู่ใกล้ทะเลโขดหินภูเขาน้ำอะไรนู่นนี่นะคะดิฉันก็ขอให้คนขับรถดิฉันถ่ายรูปให้นะคะ คนขับรถก็เริ่มบ่นแล้ว เพราะว่า เมมกล้องเต็มนะคะมีแต่หน้าดิฉันแล้วก็กับป่านะคะงงมากเลย ไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้น และดิฉันก็มาเถียงกันกับคนขับรถว่าเออนี่มันคือต้นไม้จริงหรือปลอมงงนะ คนขับรถบอกนี่คือใบไม้ปลอมดิฉันแบบใบไม้ปลอมนี่ไงมันเหมือนจริงมากทุกคนสรุปก็คือของปลอมนะคะ
สรุป
ไม่ใช่ต้นไม้ก็คือจมูกดิฉันเองที่มันปลอมนะคะ <laughs> แล้วนะคะก็มาถึงทางที่จะกลับแล้วมันเป็นอุโมงค์แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะฉันดิฉันให้คนขับรถบอกว่าถ่ายให้ขอ feel joy feel สดใส นะคะ แต่ว่าก็คือด้วยความที่มันอายุเยอะแล้วนะคะ มันก็ไม่จะไม่มีความสดใส สักนิดหนึ่งนะทั้งเถาทั้งบ่สดใสนะคะก็ทำทาสีป่าสีอย่างไปเออ นะคะมันบ่สดใสจังไหนนะคะ เบิ่งน้องป่าไปก็แล้วกันนะคะ เราไม่สามารถสดใสได้แล้วในขณะนี้ เพราะว่าเราอ่อมแล้วนะคะ เราเดินมาแล้วคนเยอะด้วยแล้วก็ไกลด้วยทุกคนค่ะ เออ มันก็ไม่ไกลหรอกความจริงแล้วนะ แต่ว่าเราแก่นะคะเราอ่อมแก่แล้วตอนนี้ <laughs> ดิฉันบีบคนขับรถว่า เออ ขอแบบน่ารักนะอะไรอย่างงี้ เอ้ย เห็นน้องอีกแล้วน่ารักจังเลยว้าย ฉันชอบมากน้องคนเนี้ยจริงๆนะคะ มีน้องมีหลายตัวแต่ว่าหน้าตาเหมือนกันเกินนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มาแอบดูนะคะ คนเขาเช็ดกระจกกันนะคะ พี่ๆเขาเช็ดกระจกทำความสะอาดนะคะ โดยที่มีน้องปลาว่ายวนอยู่แบบนี้ เออ <laughs> มันเลิศนะคะคุณนา เนื่องจากคลิปนี้ยาวเกินนะคะ ให้ทุกท่านเข้าสู่แดนนรกไม่ใช่นะคะ เราจะมาติดตามต่อคลิปหน้าว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จาก ซี อี โอ สาวเองจ้า
สยาม